ไปงานนี้งานเดียวประหยัดไปเป็นแสนค่ะ กับงานกวางโจวเทรดแฟร์นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าในแต่ละเฟสเนี่ยใครเหมาะกับเฟสไหนบ้างนะคะ แล้วไปเราซื้อสินค้าได้จริงไหมนะคะอ่ะที่ไซบอกว่าประหยัดไปเป็นแสนเพราะอะไรคะอ่ะเริ่มด้วยเฟสหนึ่งเลยเฟสหนึ่งนะคะ เป็นสินค้าเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเครื่องจักรหนัก เครื่องจักรใหญ่ๆนะคะ ไปจนถึงเครื่องจักรเล็กๆในครัวเรือน เทคโนโลยีต่างๆ ล้ำๆนะคะ รถไฟฟ้าเอยจักรยานไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในรูปลักษณ์ต่างๆนะคะ รวมไปถึง สินค้าที่เกี่ยวกับการเกษตรนะคะ เช่นรถไถใหญ่ ๆ เลยนะคะ เราสังเกตสิว่าสินค้าเหล่านี้และเฟสหนึ่งเป็นอะไรที่นิยมมากๆ เนื่องจากว่าในช่วงปกตินะคะ จะไม่เห็นสินค้าแบบนี้เลยในกวางโจวค่ะ สินค้าแบบนี้อยู่ที่ไหน สินค้าแบบนี้ก็คืออยู่ทางตอนเหนือสุดของทางจีนนะคะ ทีนี้ถามว่าตอนเหนือสุดมันไกลมากเลยเหรอคะคุณทรายก็คือ ถ้าจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ก็คือไกลประมาณ 3-4 เท่าเลยค่ะ แปลว่าถ้าเราจะนั่งเครื่องบินไปลงแล้วก็นั่งรถไปตามจุดต่างๆของโรงงาน อันนั้นแน่นอนค่าใช้จ่ายบานปลาย เพราะฉะนั้นงานเฟสหนึ่งต้องบอกก่อนว่ามันคุ้มแล้วมันประหยัดตรงนี้นะคะ ที่สำคัญค่ะงานเฟสหนึ่งด้วยความที่มันเป็นเทคโนโลยีล้ำๆนะคะ ก็จะสามารถให้เราเนี่ยได้ลองหยิบจับได้ลองใช้และมีวิธีการสอนใช้งานในลักษณะต่างๆ ของเครื่องจักรหรือเทคโนโลยีล้ำๆแบบนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคือเฟสหนึ่งจะเป็น 70-80%เลยที่คนที่ไปแล้วซื้อได้จริงนะคะนำมาใช้ได้จริงนำมาประกอบธุรกิจได้จริงค่ะอ่ะต่อไปนะคะเฟส2ค่ะเฟส2ถ้าพูดถึงก็คือว่ามันแนะนำว่าเน้นดูไอเดียมากกว่าค่ะทำไมถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่าสินค้าในเฟส2นะคะ ก็จะเป็นพวกอุปโภคบริโภคนะคะ สินค้าไปตลาด10 บาท 20 บาท ของพรีเมียมนะคะ แล้วก็เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์ตกแต่งภายในนะคะ แล้วก็เป็นของเล่นนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับโครงสร้างในการที่เอามาทำบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ค่ะทำไมเซถึงบอกว่าเน้นดูไอเดีย ถ้าสำหรับคนที่อยากไปดูว่า เฮ้ยมันมีอะไรมาใหม่นะคะไซแนะนำเฟสนี้เลย แต่ถามว่าเฟสนี้ 30%เท่านั้นค่ะสำหรับคนที่ซื้อของได้เพราะอะไร เขาคุยกันเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะคะ คุยกันเป็นตู้คอนเทนเนอร์เนื่องจากว่าต่อสีเนี่ยหลากหลายพันชิ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไซถึงบอกว่าสำหรับคนที่อยากจะเปิดไลฟ์สดเกี่ยวกับของเล่นนะคะ หรือว่าต้องการทำพรีเมียม หรือว่าต้องการที่จะเป็น interior ตกแต่งบ้านหรือโครงสร้างต่างๆนะคะ รวมไปถึงเปิดโกดังขาย 10 บาท 20 บาทแซนแนะนำให้ไปเมืองอี้อู เมืองฝอซาน แล้วก็เมืองซัวเถาค่ะ เมืองเหล่านี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่สนใจในเฟส2นะคะอ่ะต่อไปเฟส3ค่ะ เฟส3ถ้านึกไม่ออกเลยก็คือให้นึกถึง 3 อาชีพนี้เอาไว้นะคะ ก็คือหมอนะคะ วงการอาหารค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับ วงการกีฬานะคะ สินค้าทั้ง 3 หมวดนี้ในอาชีพนี้จะเหมาะในเฟส3ค่ะ ก็คือซื้อได้จริงเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์การแพทย์อุปกรณ์ความสวยความงามนะคะ ชุดออกกำลังกายต่างๆ สิ่งทอแต่ไซบอกเลยว่า ถ้าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเสื้อผ้าทั่วไปเฟสนี้ไม่ค่อยตอบโจทย์เนื่องจากว่าเน้นขายสินค้าที่เป็นงานส่งออกและราคาสูงค่ะ ตอนนี้ทราบแล้วนะคะว่าใครเหมาะกับอะไรค่ะ อย่าลืมเตรียมตัวค่ะกับงานกวางโจวเทรดแฟร์ที่จะมาถึง